尊敬的各位老师、各位同学，大家好。今天我们向大家介绍的题目是中国神。
เทพเจ้าจีนเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมจีนมาโดยตลอด และเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับความเชื่อทางจิตวิญญาณของประเทศ คนจีนบูชาเทพเจ้าเหล่านี้ตามวัดและศาลเจ้า และในช่วงวันหยุดสำคัญอย่างวันตรุษจีนนั่นเอง โดยมีการบูชาแบบดั้งเดิมหลายอย่างที่ยังคงปฏิบัติอยู่ในปัจจุบัน ในวัดจีน ผู้คนต่างมากราบไหว้เทพเจ้า บรรพบุรุษ และเทพเจ้าประจำตัวหรือประจำครอบครัว การบูชาประเภทนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการถวายอาหาร ธูป และการเผากระดาษธูป ผู้คนยังคงประกอบพิธีกรรม สวดมนต์ขอพรจากเทพเจ้าในช่วงวันหยุดตรุษจีน การกราบไหว้บูชามีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง โดยผู้คนจะเฉลิมฉลองเทพเจ้า ไหว้บรรพบุรุษ และอธิษฐานขอให้โชคดี และประสบความสำเร็จในปีหน้า
พระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นพระโพธิสัตว์มีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดีย และได้ผสมผสานกับตำนานเรื่องเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน ก่อให้เกิดเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมในภาคสตรีขึ้น เพื่อแสดงออกถึงความอ่อนโยน และแสดงถึงความเมตตากรุณา เช่น ความรักของมารดาที่มีต่อบุตร อิทธิฤทธิ์ที่โด่งดังของพระเจ้าแม่กวนอิม คือเรื่องการปัดเป่าความทุกข์และโรคภัยไข้เจ็บให้หมดไป เสริมสร้างสิริมงคลในชีวิตขอบุตร ไปจนถึงเรื่องทั่วไปที่กำลังกังวลใจหรือเดือดร้อนอยู่ เชื่อกันว่าหากตั้งจิตอย่างแน่วแน่และขอพรให้ท่านช่วยเหลือ สิ่งที่ปรารถนาก็จะสัมฤทธิ์ผลอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีเรื่องเซียมซีเจ้าแม่กวนอิมที่ว่ากันว่าแม่นมากๆอีกด้วย ของไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่เป็นอาหารเจ เช่น เต้าหู้ เห็ดหอม เพื่อเสริมมงคลแก่ชีวิต และของไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่เป็นความหมายเป็นมงคล เช่น ซาลาเปาซิ่วท้อที่มีความหมายมงคลเรื่องสุขภาพและอายุที่ยืนยาว กล้วยหอมทอง มีความหมายเรื่องการร่ำรวยเงินทอง
เทพเจ้าไถชิ่งเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยและโชคลาภ สำหรับชาวจีนแล้ว ถือเป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญอย่างมาก ในการเริ่มต้นเข้าสู่ปีใหม่ หรือวันตรุษจีน เป็นเทพเจ้าที่ได้รับการกราบไหว้เป็นองค์แรก โดยคำว่าไถชิง หรือไช่ชิง มีความหมายว่าทรัพย์สินหรือสิริมงคล เอี๊ยะหมายถึง เทพเจ้า องค์ที่ได้รับการกราบไหว้มากที่สุด คือฝาหลี่ และปี่กั้น เป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ โดยถือว่าเป็นไฉชิงเอี๊ยะฝ่ายบุ๋น ขณะที่กงหมิงและกวนอู ถือเป็นไฉชิงเอี๊ยะฝ่ายบู๊ สิ่งของที่ใช้บูชาในวันนี้ หนึ่ง ตั้งโต๊ะบูชาตามทิศที่ไฉชิงเอี๊ยะจะเสด็จลงมา สอง อัญเชิญรูปองค์เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะจำลอง หรือจะเป็นอักษรจีนคำว่าไฉสิงเอี๊ยะหรือหัวฮี่ไว้ที่โต๊ะบูชา พร้อมด้วยกระถางธูปและเทียนแดง รูปหรือรูปปั้นเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะสำหรับการกราบไหว้ ชุดเพ้าขององค์ไฉสิงเอี๊ยะ แจกันดอกไม้สดหนึ่งคู่ ธูปสำหรับไหว้ จุดธูป สาม ห้า เก้า หรือ สิบสอง ดอกก็ได้ น้ำชาห้าถ้วย ขนมอี้ หรือสาคูสีแดงห้าถ้วย ชาแช หรือเนื้อสัตว์สามชนิด เริ่มบูชาในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ถึง หนึ่งนาฬิกานำสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง เช่นกระเป๋าสตางค์มาตั้งไว้ รับประทานสาคู และพูดจาแต่ถ้อยคำดีๆกับคนในครอบครัว เพื่อความเป็นสิริมงคล
โป๊ยเซียน ในภาษาจีนหมายถึง เซียนแปดองค์ เป็นเทพที่ชาวจีนนับถือกันมาช้านาน เซียนแต่ละองค์ในบรรดาแปดองค์นี้มีประวัติที่มา มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แตกต่างกัน ในปัจจุบันทั้งชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนนับถือบูชากันอย่างสม่ำเสมอ หนึ่ง หลีทิก๊วย เซียนแห่งยาและการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ สำหรับผู้ที่ทำการค้าเรื่องยา สอง ฮั่นเจงหลี เซียนแห่งความเข้มแข็ง กล้าหาญ สาม ลี่ตงปิน เซียนแห่งความมั่งคั่ง ค้าขายร่ำรวยเป็นเศรษฐี สี่ เตียกัวเล่า เซียนแห่งความมีเสน่ห์เป็นที่นิยมรักใคร่ของคนทั้งหลาย และ ห้า หลานไฉเหอ เซียนแห่งศิลปินที่มีผู้นิยมมากมาย และความอุดมสมบูรณ์ หก เหอเซียนโก เซียนแห่งความสวยงาม อายุยืน และมีสติปัญญาดี เจ็ด ฮั่นเซียงจื่อ เซียนแห่งนักประพันธ์และนักกวีที่มีชื่อเสียง และ แปด สุดท้าย เช่ากกกู เซียนแห่งชัยชนะ เพื่อไม่ให้ภูตผีปีศาจคนพาลมากล้ำกลายรบกวน
เจ้าแม่ทับทิมหรือเทพธิดาแห่งท้องทะเล คุ้มครองผู้เดินทางทางเรือที่ผู้คนส่วนใหญ่รู้จักกันดีก็คือ เจ้าแม่ทับทิม หรือเจ้าแม่มาจุ เป็นที่เคารพบูชาในหมู่ชาวเรือและชาวประมง ซึ่งชื่อเรียกของเจ้าแม่นั้นจะแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นค่ะ ของที่ใช้บูชาเจ้าแม่ทับทิมคือ ส้มหรือแอปเปิ้ลจำนวนเก้าลูก อาจใช้ผลไม้มงคลประเภทอื่นได้เช่นกัน ขนมสาลี่หรือขนมถ้วยฟูหนึ่งชุด สามารถใช้ขนมซิ่วท้อได้เช่นกัน พวงมาลัย ชุดเพ้าและชุดกระดาษไหว้ประกอบไปด้วย กระดาษเงินกระดาษทอง สิบสอง แผ่น ตั๋วกิมหนึ่งพวง ธูปสามดอก แล้วก็เทียนแดงหนึ่งคู่ค่ะ
เทพเจ้าเห้งเจียหรือซุนหงอคง ไต้เสียฮุกโจ้ ผู้คนนิยมกราบไหว้สักการะขอพรและบูชา เพราะความเลื่อมใสศรัทธาในด้านความเฉลียวฉลาด ปฏิภาณไหวพริบ รอดพ้นทุกอุปสรรคปัญหา และเป็นเทพแห่งสายเก็งกำไร นิยมบูชาในกลุ่มผู้ที่ทำการค้าการเก็งกำไร วิธีบูชาเทพเจ้าเฮ่งเจีย การถวายเครื่องบูชาด้วยอาหารเจหรือผลไม้ เช่น ลูกท้อสด กล้วยหนึ่งหวีหรือแอปเปิ้ล ส้มสี่ผล น้ำชาจีนหรือถวายชาชงสำเร็จรูปแบบขวดแทนได้ เหล้าบ๊วย ถั่วลิสง ขนมซิ่วท้อหรือบัวลอย บางศาลเจ้าจะมีประทัดจำหน่ายให้จุดถวาย ในการไหว้ใช้ธูปทั้งหมด ยี่สิบแปด ดอก ไหว้ทั้งหมด ห้า จุด ไหว้ฟ้าดินสามดอก ไหว้พระรวมสามดอก ไหว้เจ้ารวมสิบห้าดอก ไหว้แปะกงแปะมากสามดอก และไหว้สิงโตสี่ดอก บางศาลเจ้านะคะ อาจจะมีการไหว้ที่แตกต่างกันออกไป
พระยูไล สมัยโบราณ ชาวพุทธไม่กล้าที่จะวาดรูปหรือปั้นรูปซึ่งเป็นตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงใช้สัญลักษณ์เป็นต้นโพธิ์และมีบัลลังก์ว่างเปล่า เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า เมื่อศาสนาพุทธแพร่หลายออกไปทั่วโลก จึงเกิดมีการวาดรูปและปั้นรูปแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในภายหลัง เพื่อเป็นการเคารพบูชา เพราะฉะนั้นรูปวาดหรือรูปปั้นจึงเป็นไปตามวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น พระพุทธเจ้าของชาวจีนจึงมีลักษณะตาชั้นเดียว